ใจมันพอแค่นี้
ป้าทวนทวนแท้แกงหน่อไม้นะ
ลากกันว่าเอาได้เพิ่นไปเลี้ยวกันนี่แหละ
มีครบมักอึมักบวบ
ครบเนาะมื้อนี้แซ่บแล้วนั่นน่ะนะ
มีแต่หมากซื่อๆมาแกงใส่เดี๋ยวนี้นะ
มาเนาะ
นั่นแหละ
มามา
บ่ดอกนุ่มมันกินไงจ้ะแม่ลูกอ่อน
พอพอ
เอาไว้จงกินแมลงอีกเนาะเฮ้ยเนาะ
เราจอมยอมกินฮอดมื้อแรงพุ่นนะ
น้องไผว่าสิกินน้ำอยู่
โอ้ยไพ่สิอึด
ไปเด้อไปเด้อ
มาเด้อหมดสุกคนเด้อ
อ้าวกินกินพากันกินกินกิน
อ๋อตัวให้หลาย
อาสิบ่ขาดแล้วนี่เนาะเฮ้อ
ฮะ
หัวยัง
โอ้เริ่ม
สบายดี
ตัวแบบนี้แห้งวะเอ้าทีมงาน
บ่ไปบ่ชุ่มบ่
ว่าจะ
เปิดภาพขึ้นก็ได้ไอ้เทิดกำลังสิกินข้าวพี่น้องเอ้ยครับแกงหน่อไม้หน่อแมงเนาะพอลูกแพทย์
ขึ้นมาขึ้นมา
เอาขึ้นไปเอาขึ้นไป
กินแล้วก็นอน กินแล้วก็นอนมันก็สบายพอเหลวอะนะ
เอาให้เฮ็ดเพียงซะ
ว้าวดีกินแล้วกันพุ่นละวะย่างเขาดงกระป้าพุ่นละวะมัน
สิเฮ็ดว่า
มา
จึง
สิเฮ็ดกับพ่อแพทย์นะ
ได้เฮ็ดในหอย
มาเฮ็ดหลังคานี่แหล้วไผสินอน
หลังคาเห็ดหลังคาเถิด
สี่คนเฮาเนาะ
เห็ดหลังคามุงน้ำบาดาล
นะ
กินข้าวกินข้าวมาหมดทุกคน
กินโลดกินโลดถ้าเจ้าฮะต่อไปกำลังอันนั้น
ตักก่อน
กำลังตักแกงหน่อไม้พี่น้องเอ้ยใจมันพอแค่นี้
ป้าทวนทวนแท้แกงหน่อไม้นะ
ลากกันว่าเอาได้เพิ่นไปเลี้ยวกันนี่แหละ
มีครบมักอึมักบวบ
ครบเนาะมื้อนี้แซ่บแล้วนั่นน่ะนะ
มีแต่หมากซื่อๆมาแกงใส่เดี๋ยวนี้นะ
มาเนาะ
นั่นแหละ
มามา
บ่ดอกนุ่มมันกินไงจ้ะแม่ลูกอ่อน
พอพอ
เอาไว้จงกินแมลงอีกเนาะเฮ้ยเนาะ
เราจอมยอมกินฮอดมื้อแรงพุ่นนะ
น้องไผว่าสิกินน้ำอยู่
โอ้ยไพ่สิอึด
ไปเด้อไปเด้อ
มาเด้อหมดสุกคนเด้อ
อ้าวกินกินพากันกินกินกิน
อ๋อตัวให้หลาย
อาสิบ่ขาดแล้วนี่เนาะเฮ้อ
ฮะ
หัวยัง
โอ้เริ่ม
สบายดี
ตัวแบบนี้แห้งวะเอ้าทีมงาน
บ่ไปบ่ชุ่มบ่
ว่าจังไดมื้อใดสิซื้อลาบงัวน่ะเอาเว้าปรึกษากันดู
มาเอิญเอิญ
บ่บอดเอามื้ออื่น
คันบ่ได้มันก็มีบังคับเอาเลยให้พ่อแพทย์แม่ซื้อเนาะ
มีแต่ว่าบ่บอดแล่นออกมาตอนเช้ามื้ออื่นแล้วถ้าว่าพอจังสิได้มันชิ้นชดเนาะแล้วก็พากันออกมาถ้าว่าได้ ถ้าว่าบ่ได้แล้วค่อยสิแล่นเข้าไปตลาด
ที่ ที่ตลาดนี่ก็มีอยู่แต่ว่ามัน
ยานมันบ่คักปานใด
บ่สดมันบ่สะอาดอาศัยเขาเชือดแล้วปาดจวดเอาแล้วนะ
แม่นตัวนี้แหละเรา เห็นแบบอันนั้นเนาะลงแบบว่าหาแบบสดๆอะนะ
เค็มน้อยเนาะ
แบบนี้ซะให้บ่บอสแล่นออกมาแต่เช้าละกันได้ลาบงัวเราโทรหาหมู่มาเด้อลาบงัวเด้อว่าสิเนาะ
แม่น
แม่น
ลาบอยู่ไสเอา
สั่งหมูตัวข่อยเอาเข้ามาอีกบ่
นี่แล้ว
อยู่เพื่อนมาเทิดเนาะ
แม่นกินก็ไม่เทิด้นี่แล้วเอามาลาบสู่ลาวกินอ่ะ
โอ กินกับไม่เทิดบ่ โอ้ข่อยสิได้ เอาผักเอาหยังมากับ
แม่นแม่น
เนาะเจ้าสิซื้อผักบ่จ้ะซื้อมาพร้อมจากกันอันนั้นเนาะ
มือนี่สรุปแล้วว่าข่อยเอาเข้ามาซื้อๆใช่เนาะมื้อนี้เนาะแม่นบ่บ่าวบอส
เจ้ามีก็เอามาเลย โอ้ยตู้มันเพิ่นบ่เชื่อ
เจ้าเข้ามาบ่
เอาเพิ่นบอกว่าเอาเข้ามาด้วยตู้ว่ะข่อยซื้อลาบงัวไปลาบว่ะ
เออ มาแล้วเด้
มาแล้วเพิ่นว่ามื้ออื่นข่อยก็ว่ามื้ออื่นก็มื้ออื่นหากมื้ออื่นบางเทื่อก็บ่ได้ถือข่อยย่านบ่าวบอสตัวอีกเข้า
ค่อยเคยตัวฉันบ่เดี๋ยวนี้
อืม เอาไปตั้งคลิปนำก่อนเด้อ
ยังกินหยังเบิ่งไอ้เธอกินข้าวบ่
ไปเบิ่งให้เธอกินข้าว
อ๋อเตอะ
เอาสบายดีเด้อ
กินอย่างอร่อยอร่อยอหลีอันนี้
เบิ่งให้เธอกินข้าวก็แซ่บแล้วโอ้ซ้ำกินเพอพี่น้องเลยเบิ่งแน่พี่น้องอย่างอร่อยอร่อยหิวข้าวแห้ง
อ้าวพี่น้องเอ้ยคือทีมภาพมาเบิ่งสองผัวเมียเพิ่นกินข้าว
อ้าวเฮ็ดหยังอะนะ เอาไปบังของกันบาดนะ
อย่างอร็ดอร่อย นี่พี่น้องเอ้ย
เห็นแต่คากล้องพอแพทย์บาดนะ
อ่าจบ
เก็บมุมเบื้องหลังพ่อพี่น้องเลย
มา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 บอบอส
โอ้ย
สบายเอิ้นบอบอสกินข้าวแล้วบ่
เขาว่า
อันนี้เราจะมีมารยาทเอิ้นทีมงานกินข้าวได้รู้จักความเก่ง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 
เดี๋ยวเจ้าคุ้มเฮ้ย
บ่บ่ได้คุ้มแล้ว
แบบนี้ต้องปรับหมักซิปเลยเอาพี่น้อง
เออนี่พี่น้องเอ้ยแต่งตัวหาข้าวหาน้ำสู่ลูกสู่ผัวกิน
มุม กินเลยพี่น้อง
กินข้าวเช้าบ่เนี่ยเถิด
ไปพี่น้องเนาะ
อันนี้ข้าวเช้าพี่
ให้พอแพทย์
เพราะว่าคันใด
น้องเอ้ยเนาะ
สัมภาษณ์พี่น้องเลย
ห้องพี่น้องมัน
โอ
ตั้งกล้องหลายหน่วยบ่ได้
้
อืมตายคืนแล้วบอกว่ากินข้าวเช้านะ
เก็บ
ข้าวเที่ยงบ่
ไกลๆที่ได้
สวยๆหน่อยนึง
อ้าวพอจิมาญาติอันของคอยอีกถูก
ที่เบิ่งพี่น้องเลย
อ้าตะกลับไปกินอยู่เทิงมื้อนี่ยันลงมากินอยู่เตียงเลยยันเห็นหอยหน่วยใหญ่ยันบ่แพ้ว่าบอด
ตอนกินไม่ค่อยเจ็บท้อง
เออบ่กินมะขามป้อมมื้อนั้น
นักอะไรเนาะ
ข่อยก็ แม่นกับเบาลิ
ไปสัมภาษณ์นะให้ให้ทุกที่เบิ่งแบบธรรมชาติกันบ่
แม่นแบบธรรมชาติธรรมชาติเลยข่อยเสี่ยวเดี๋ยวนี้
เดี๋ยวกล้องไปนะ
แม่น
โดดต้องเสียวคนเท้าเลย
โตปีนปึ๊บแบบ
โดด
แตกนะ
นี่ล่ะพี่น้องทีมงานเฮา
โอ้ชึกยังไงอย่าเฮ็ดพอแพทย์
เอาฮู้สึกจังไดสิได้กินลาบงัวอีกแล้วนี่
ดีใจ
ใจใจแล้วเพิ่นอยู่ฝั่งไทยนี่ได้
ไม่ใช่หนังเข้ม
โอ
นั่นแหละ
หนังเข้มมันนี่มันต้องโหลดแปลกลง
้ สิกินคำใหญ่ๆเลยข่อยหวานนี่
จะได้อยู่บ่ได้มาวันนี้นะ
อย่าตินะให้ให้กินอะไรติลองกินนะ
ตอนนี้
เอ็ม
ทางไอเทิด
โอ้ย
ว่าเทมนางใบบอกติเฮ็ดให้กินแล้วว่าซั่น
เพิ่นชื่อเอื้อย
เอ้ย
เงียบ
เจอหยัง
เบิ่งขึ้นก่อนอยู่ในแชทในไลน์.
ก่อนนี้ก่อน
อืม
ขึ้นบนก่อน
ลาบงัวเพิ่นว่าให้บ่บอสไปซื้อลาบงัวเด้อแบบนี้บ่
แม่นแม่นแม่น
ซื้องัวมาลาบบ่
แม่น
ซื้องัวมาลาบ
เดี๋ยวกุ้งเหรอ
ซื้อมาเป็นโตนี่บ่ซื้อสิ่งงัวแบบนี้นะ
ว่าแล้วขึ้นขึ้นงัวมาลาบ
ลาบ เอาลงชามที่หาโตแล้วก็เอาล้นนะ
แล้วก้อยกุ้งเหรอ
แม่น
บ่ดอกซื้อซีนมาซอยให้แหล้วเนาะพอลูกแพทย์
แม่
เอ้ยเอ่อคือลงลาวอยู่เมื่อเช้านี้นะ
ลมลมกันอยู่บ่
ทำไมบ่ง
แม่
แกงเมื่อวานนี้ทำไม
ลืมละ
เอาแล้วแผนต่อ
สมองมัน
ทำไมท้อง
แผ
ลืม
ไข่แกง
แผนต่อแผนต่อไปที่ว่าจะได้จะ
ไว้
ไม่กิน
เฮาเนี่ยฮะ สิเฮ็ดอยู่บ่นั่นน่ะบ่แผนแถวน่ะ
อย่าง
แม่นมีแต่ว่าพระ
กันให้เธอรับบ่สบายก็ให้เฮาเฮ็ด
เรื่องโครงหลังคาหั้นแหละเนาะขึ้นโครงหลังคาไว้เนาะ
ไปเบิ่งกันก่อนได้จักนาทีแล้ว
เฮาต่อไม้ไว้ก่อน ขึ้นโครงไว้มันบ่ยากดอกเฮามันนั่นเนาะ
เอามาไปสั่ง ไม่ได้
โดย
เครื่องมือเฮามีครบแล้วเด้
อืม
แม่น
แค่หมดแล้วเลยเด้นี่สิเฮ็ดช่อยข่อยอยู่บ่
กิน
ซอยซอยซอยบ่หลี
เพิ่นข่อยบ่ช่อยจะได้
ซอย
อ่าตัวเพิ่นกินข้าวแกงใส่หอยตักใส่ขันใส่บาตรเลย
ซอยกันนั่นแหละพี่น้องเอ้ยเนาะทีมงานเดียวกัน สมมุติว่า ผู้หลักผู้ใหญ่เพิ่นซอยก็มอบให้เราก็พากันซอยกันนั่นแหละ
ถ้วยก็ได้
อืม
พี่น้องเอ้ยในทีมงานน่ะ
ถามเบาคำไพ่เราสิ
บ่แม่นว่าผู้นั้น
พญานาคจำไม่ได้
ช่วยบ่
ผู้นี้พี่น้องเอ้ยเนาะ
ขับกินน้ำกันเนาะ
ถามไอ้คำไพ่ดู
ก็คือเพิ่นมอบหมายให้ทีม
ไอ้คำไพ่สิช่วย
โดย
งานเราซอยกันเฮ็ดนำ
หมู่บ่
สบายดีซอยกันหันแล้ว
กันนั่นแหละ เห็น
เอาสิ้นมามัดให้หยังในนี่นะ
ซอยกันหันแล้วถ่ายเถิด
แค่ไม่ได้งานก็เรามากินเค็ม
ก่อนคันว่าเราบ่สบายอะไรกะมาพากันเฮ็ดคันว่าเราเฮ็ดซอยก็แห่งดี
ยังเที่ยง
คันเราบ่มักเราจากมากได้ไอ้เถิด
เราบ่มากดอก
ไอ้เถิดเรากินข้าวอิ่มก่อนยังยังคุยกัน
เมื่อในมาตัวนี้นะ
ว่าสิเอาข่วงเอาห้อมซำใดเนาะ
มัน มันมานท้องมันใหญ่แฮง
เอาซ้ำเอาก็เว้ากันแล้วเนาะ
อ๋อ
แม่น
มามาพี่นี่ฮะ
มาไปแต่ว
ไปหาเลาะเติมเก่งมันก็มาอันตัว
มาปักแตว
อุ้ยข่อยนึกว่ามีข่าว
ข้อยพามาน้อยข้อยไปนั่นเมื่อวานนี่
มาอีแม่เคยเลยเนาะ
ลุยน้ำเมื่อวานนี่ไปเก็บกระปู
มาน้อย
น้ำเข่าจะซุบน้ำท่วมบ่
เออ
ตน
มา
น้ำ
เลยเนาะ
น้อยได้มาแต่ทางไหนนะ
หลาย ฮะ
แม่นบ่อนว่า
ตนคอยไปตนลุงเวียงคือกันเข้าเรา
น้ำท่วมเขา
รวมเข้า
บ่ย่านข่อยอันนี้บ่ท่วมข่อย
ที่ชื่นเนี่ย
มันในพอแพทย์นะมาโยมนั่งนะฮะ
ต้องเขาอยู่บ้านกระเบาใส่แล้วน้ำท่วมเขา
อ๋อตุ๊
อยู่ๆๆๆบ่บดบ่
บ่บด
เขาก็ตาย
บดนี่นะมะขาม
นักแห้งเลย
หมดเอาคือ
นี่บ่บดเอาไหม
ตั้งตรงนึง
ขี่นี่
บ่บ่คอยเจ็บท้องอยู่
เอ้ย ท้องข่อยดีนี่ข่อยจวดแล้ว
ว่าได้ข้าวห้าวสอบหนึ่ง
ตรวจยัง
จวดมะขาม
ตรงน้ำท่วม
บ่าวอุลีห้ามเลย
ชวดแล้วก็
กับไม่ยา
ข่อย
จวดแล้วหา
คอย
ข่อยข้ามเผารถ
ห้องน้ำ หาเบาลีบ่
เขาท่วมหน้าเลย
ห้ามเลยว่า
โอ้ยกับพ่อข่อยบ่ได้ยาแล้ว
เพราะว่าเรายังที่นี่จะปอนชื่อข่อยอยู่
ต่อยมวยก็พอแพ้บ่
ยอมแล้วเบิ่งคุณข่อยกับคุณเจ้านี่กว่าสิต่อยมวยกันก็ได้
อืมบ่
รถถังกับมันว่า
ขนมเจ้าได้สะ
เอาไป
งัดกล้ามกันดู
งับในไหน
บ่าวบอส
โยเพียงก็คือบ่ได้ได้เดี๋ยวนี้
บ่าวบอสต้องครับ
เจ็บแขนอยู่
บ่าวคำไพ่เนาะ
พ่อแพทย์นะข่อยงัดอยู่แล้วเรา
ข่อยสู้เราบ่ได้เด้อ
บอกครับตะกี้นะกล้างัดอยู่กับตู้เดี๋ยว
เอ้ย
ไปยังไง
นี้นะบอกกล้างัด
เบาลีอยากงัดกับข่อยอยู่นี่นะเห็นว่าข่อยซำนี้ก็ได้
มาเอาลองไหมสิเบิ่งเลยใครสิเก่งครับ
นะ
บ่บ่
มาหิว
เอา
แพ้ข่อยบ่แพ้ข่อย
ข้าวแล้ว
จะขั้นจะขั้นเบิ่งกล้ามคนนี้
โอ้ยแล้วๆมึงแน่ของข่อยน้ำตึงบ่ตึงพุ่น
ของเจ้าเต็กนั่งชับยางชับยางเชือก
เออ ทำอย่างเชื่อเพิ่นว่าแล้วๆ
มาป้าแต๋ว มาซ้อมที่หิวข้าวพี่น้องฉันบ่พอกิน
ให้เทิดกินขนมกับข้าวบาทนี่
หือ
เออตกเฮ็ดไปทั่วแท้นี่เนาะ
อืม น้อยลูกข่อยแห้งกันอุ้มอยู่บ่ยาก
ก้อนจอกเขา
บ่ว่าดอกเว้าไปทั่ว
เนาะ
หมาความมันเป็นตาแพงมันมาอยากกินข้าวนำมันสิค้อนตอกมัน
ขู่ขู่จำเนาะหมาเนาะ
แม่น
อืม
แต่ไว้เกลือมันได้นี่น่ะ
มันหิวแล้วเนี่ย
ไม่เฝ้า
ฮะ
ข้อยสิซื้อมาให้อยู่ข้าวน่ะข้อยเคยแจ้งแล้ววานนี่เนาะ
เกลือแน่เกลือแน่ แม่นบ่บ่สิซื้อมาดอกมื้ออื่นน่ะ
ชอบบักใหญ่ 50โลทางแห้งหมดแล้ว
สิไปเกลือยังหมาเขาเลยเนาะหมาเฮาแม่นเนาะ
บ่คันอยาก
แต่หมาเฮาแม่นละวะนี่บ่แม่นหมาเฮาแหละบ่เกลือโลดสบาย
โอ้ยอีตนมันแล้วมันมาซอมอยู่
เนาะมันอยากนำได้เนี่ยได้ไก่มันยังมาพี่
เป็นไงพอลูกแพทย์
มันอยากคือเขาอยากอยู่แล้ว
เป็นหนวด
แต่ถ้าเกลืออะไรมาตายเลยค่ะเห็นว่าเขาเบื่อมาอยู่ใน
เป็นหนวดยาวเท่ากับมือนี่
ในอันโทรศัพท์นะให้เบิ่งนะให้เบิ่ง
เราบัดย่านไปในนั้นเนาะ
ก็สิจงไว้คือท่านเต่าได้
คลิปนะ ตัวคือตัวเอาเงินยาก็ไม่เนาะเถอะ
บ่บ่มีเวลาตัดบ่
ถ่ายเบื้องหลังก็พอแล้ว
จักเป็นหยังกล้องตู้ก็ได้
เฮ็ดปุ๊บก็แผ่นดินไหวนี่เฮ็ดบอเฮ็ดนี่กินชาเป็นปัวอู้เมื่อยนะข่อย
คนโยนั่น
FC บ่แห้งแต่ว่า แบบนี้เวียนหัวแย่
แผ่นดินไหวจะคงมันยังไงนี่
มันก่อยสิร้องเพลงให้ฟังนี่
มาเยอะมากเบาลิ
เอ้ามาตั้งกล้องค่อยยัง
หมาป้าแตวน้ำลายเฮยโจก
เฮ้ยสิร้องเพลงให้ฟัง
ถ่ายอะไรกับไพ่
เอาเอา
เอาเพลงหยังล่ะ
ๆหมาป้าแตวน้ำลายเฮยโจกๆอยากเข้า
เอาเพลงอันกางเกงเนาะ
หมาในพงในเพิ่งมันมา
กางเกงเอาลงกางเกง
เอาเพลงกางเกงเนาะ
แก้ว
อันนี้เห็นได้
หืม
บ่แม่นหมาป้าแตวได้
มือต้องไม่ได้
แม่นยังอะนะดาวดาวบ่ดาวจัง
อันนั้นได้ไหม
มองเธอเดินจากไป
ฟ้าบ่
ไปยืนเฮียงกันได้ไหม
เป็นของเขา
โอ้ยใจจะมาขาดทางนี้
ก็เพิ่งรู้
ฮะ
ที่จริงเธอมองฉันแค่เงา เจ็บแค้นเท่าไร อยากฆ่าเธอให้ตาย แต่ก็คงไม่คุ้มค่า
ไม่อยากกลัวอยู่กลาง ฮะ
เพิ่นก็จับเข้าคุกด้วยแล้วเนาะไปฆ่าคนเนาะคุ้มค่าบ่เจ้าอะ
ไร้สาระมากร้องเพลงว่าแล้วนะ
โอ้รางว่า
ม่วน
น่าสบายก็ร้องเป็นละ
แม่มีไหวข้างมาก แต่ฉันก็ไม่อยากเข้าไปอยู่ในนั้น
สบายกินข้าวอยู่กันแล้ว
ฉันรักเธอเพียงใด
กินข้าวอยู่ร้องเพลงเป็นโพงเลย
กูพูดถึงคุกทีไรเพื่อนไม่อยากเข้าไปในนั้น ถ้ากังไม่สบายกูคงไม่ออกมา เอา
แซ่บพี่น้องเนาะ
คนมา
กินกับข้าว
หิวข้าว
กินข้าวกับขนม
ให้มา
พี่พี่พี่มาพี่มามาพี่
เอ้า
มามาอันนี้นี่กินกินนี่มากินเลย
อ้วน พี่น้อง
ก็ได้แค่มอง
ได้กินไปแล้ว พื้นขนาดได้กินข้าว
แต่ก็ทำอะไรไม่ได
โยมันก็อยากคือกันแล้วบอกคำไพ่
แมนแต่เฮาอยาก
มองเธอเดินจากไป เป็นของเขาต้องรู้ฮะเหรอเอ้า แสบน่ะ
ห้องเพลงเป็นเบิดเนาะ
แซ่บแล้วเธอจะกินกับข้าวกิน น้อยเถอะผักวะ
ตกลงสิเฮ็ดอยู่บ่อันหลังคามันนี้นะ
เฮ็ดแล้วหน่อยเถอะเนาะ
บอกเออบ่เห็น
บ่เฮ็ดมันก็บ่แล้วแหล้ว
เอ้ยเนาะ
นี่นะเดี๋ยวกำลังเดินหน้าอีก
ก็เฮ็ดนั่นแหล้วเว้า
เอาถือว่าท้ายคลิปนี้นะบ้าวลิสิได้คอโตก็เด้อ
ไปใช้
ยืนเลี้ยงกันนู้นเลี้ยงเลี้ยงกันนี่เอาเป็นหน้าปกนะบ่าวคำไพ่ยืนเลี้ยงกันกัน
ป้าโตเสือไอ้บอส
โอ้ยมันหิวน้ำเลย
เต็มเลย เห็นเบิดเลยอืม
บ่าววัดบ่าววัด
ฮะ
ไล่ดอกไม้
ยืนเลี้ยงกันเอาไปกันไพ่เอา
นะมา
อ้าวแม่ละกินกระตุ้ยกระตุ้ยอยู่น่ะคักแท้น่ะ
เออเบาแล้วมันยืนไหน
ยืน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 
ที่
ยืนยืน
ไอ้กำไพ่
ป้าผมงามไทยตู้นี่
เอา
นั่งรถเอา
เอ้าไปกันนั่งลงเจ้า
ยืน มันห่าวเด้
เอาแล้วก็นั่งเต็มสติงเนาะกัน
พี่พี่ทั้งนี้มันออกเลยนี่
ยืนไว้หน่อยกว่า
อีหยังหาวนะ
นี่
บ้านเราเอิ้นไหน
เจ็บบ่เคยตีดังจังมามา
เฮ้ย
หาวกันนะ
เหอะ
มันเดิง
เดิงมันเดิง
มันเดิงบ้านก่อยนะ
เออเป็นหัวหัวตี
เลิกเนียงด่างบ่
เออ
เลย
เดินเดิงดาง
นั่นน่ะ
เอาเดี๋ยวเข้าเรื่องเลยแล้วกันเด้อ
เรื่องอะไรเนี่ย
ไม่ดังหัก
สิช่วยข่อยอยู่บ่
สิซอยอยู่บ่เฮ็ดนี่นำมาแล้ว
ซอยกันยังว่าอยู่รอไอ้เทิดยากินก่อนก็ซอยกันถามไอ้เทิดถ้าเราบ่เฮ็ดให้เฮาเลยเฮ็ดบัดเฮาเฮ็ดแล้วบ่ให้
ช่วยกันไหน ไอ้เธอจะเฮ็ดอยู่เราก็ได้
แม่นแม่นเรากินข้าวอิ่มก็เฮ็ดอันแล้ว
เนาะ เออ
โอเคป่านนี้เนาะจังใดก็ค่อย
อืม
สบายดีเด้อเด้อ
ขอตัวจบคลิปก็เด้อโอเคพี่น้องสำบายดี
โดยสบายดีเฮียบอสนี่
เอาเป็นหน้าปก
มานั่งในจนเงื้องเฮียบอสนี่อันนี้จนเด้งเนาะ
บ่าวบอส
นักแฮงนักหลาย
บ่าวบอสน่ะร้อยโล
มันในสี มันในสีกล้องเพิ่นนะเฮ็ดคือกัน
โอ้ยข่อยนึกว่า
ค่อยจะคู่ว่าแห้งเฮ็ดจบเจือนั่นกว่า
ปานแผ่นดินไหว ปานแผ่นดินไหว
บ่าวไพ่ใส่ฟิลเตอร์แนวนั้นนะ
นี่คือกำที่เท่าใช้
ฟิลเตอร์เพิ่นได้นะ
กล้องมา เฮ็ดจบเจือนั่นกว่า
ที่เนี่ยเขาตาคอย
มันมันเห็นขากล้องบ่แผ่มันซ้ำมายุงข่อยก็เลยปรับมา
ช้ำไม่โย
ใหญ่ๆดำอุ้มชุ่มบักใหญ่วะเฮ็ดเสาเลือดก็ได้
จ้อยเพิ่นพายขากล้องข่อยเนาะ
แล้วบ่ให้รถเพ
อืม
นักขากล้องพี่น้องเอ้ยเรียกว่าขาควายลูกน้ำบ่เทิดบางกันยังน้อย
น้ำเราเบิดแล้วบ่บ่เลยน้ำสบายบ่เทิดเบิดล่ะ
เบิดอีกแล้ว
ให้พ่อน้องแฝดไปซื้อให้
เบิดแล้ว
งามนี่ยามฝนอยู่บ่ต้องห่วง
บ่ต้องห่วงบ่
กินน้ำฝน
น้ำลายอยู่เนาะซ้ำสิกิน
ว่าเบานี่พัน
เมื่อวานนี่ตกเบิดมื้อ
กว่าบาทแล้ว
ฮะ
เดือนนี้
น้ำพ่นน้ำสารเคมีบริยากกิน
บ่หรอก
น้ำเคมีบ่อยากกินแน่ละว่าน้ำฝนนะสบาย
นี่จับเลย
แม่น
สุดยอดสุดยอด
ขอโทรหาบ่าวจ้อยเช้านี่
แล้วเราอะไร
ว่าขอไปน้ำแหน่ถ่ายคลิปน้องลอยนะว่าท่ากันแน่ว่ะ
เดี๋ยวเพิ่นว่าจะได้
ก็เห็นหัวหน้าหมู่เมื่อเช้านี้
คอยบ่ได้ไปได้มานี่แล้วว่ะ
โอ้
เขาเขาอีนกกับ กับคุณจอย
ไปถ่ายได้แล้วชิมหาคลิปมาไว้ลงเพิ่นว่า
ก็ยอมเลยเจ้า
ยอม
เพิ่นบ่ให้จะไปนำบ่
บ่แม่นอันนั้น เราก็ให้ไปอยู่เราก็
แต่เราบ่ได้ไป
มื้อนี้เราบ่ไป
เราบ่ไปมื้อนี้
มาที่เฮ้ย
มื้อใดเราไป
เอาเป็นมาอื่นเนาะเราอะ
เราสิชวนเจ้าอยู่บ่
ชวนคอยบอกเราแล้ว
เจ้าจะเว้าในนั้นหน้าได้
มานะ
ว่าจะไปเยี่ยมชาวลอยอยู่เนาะมันหึงพอสมควรแล้วเด้
ไอ้ยอย่าสูบเขาจนหมด
เราจะจื้อได้อยู่บ่เนาะ
แม่น
แล้วเขาจะสูบยัง
ไอ้เทิดไอ้เทิดไหว้เข้าไปให้อาหารมันย่อยก่อน
ไอ้เทิดเข้าไปเทิดอยู่ในมุ้ง
เพราะว่า แม่น
ตรวจ
กินข้าวยาอาหารยังบ่ย่อยเด้
อ้า
มาท่ายกันแห้งนี่กันหัวมาท่าย
พี่น้องเลย พี่น้องถ่ายเอาบอสเบาบอสหัวฮ่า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 ว่ะคักบ่บอสหัวปาดไว้นักจีน
อืม
เอาปิ้งไก่มากินแย่มนะไปฮะไปละแย่มตัวกำไพนี่
พี่ไก่มากินยังนะ
กินนิดดอกหัวจังได้เฮ็ด
ว่าโด
เนาะ
มากินนี่โด
เอ้ยพี่น้องเอ้ยเนาะ
ซื้อเบิดเงินเบิดคำเท่าใด
ป้าป้าออกไปอัพคลิปอยู่ห้าน้องตาดำปะ
สิไปท้ายพระออดก่อน
ไปจะไปอัปเดตปลาออดก่อนได้ปลาออดแล้วก็ปลาปลาบอนพร้อม
ผมออกอัพ คอยแห้งอัพแล้วเนาะ
ไม่ใช่ว่าสิเอาโบออนไปหงหมอเมื่อวาน
ไปไปอัปเดตน้ำกันแล้วก็ไป
ไปอัปเดตประวอนด้วยไปอัปเดต
นี่บ่เอาไปอยู่อะ
อย่าบังกล้องกันนะ
ประวอนด้วย
ปลาออดข่อยก็สิไปอยู่ไปน้ำกันถ่ายน้ำกันแล้วบ่เลย
ไทตู
บ่บ่บ่
ถ้าใคร
ถ่ายปลาออดกับปลาบอน
หลังจากกินข้าวอิ่มนำสำราญ
เนาะ
แม่นแม่นคอยไปเยี่ยมป้าออดก่อนเพื่อนชานล้านแป้นเป็นยังไง
บ่าวเทิดเข้าไป นอนพักผ่อนก่อนหน่อยหนึง พี่น้องเลย
แม่น
บาดนี้เห็นโซขา
เอานี่
สับขาคุ้ยบาดนี้พี่น้องบ่โทบ่าวบด
พอลูกแพทย์ไปเยี่ยมป้าออดท่า ว่าเราจะเข้าไปเยี่ยมป้าออดท่า
ข่อยก็ได้กลับออกไปกลับออกมาแล้ว
บ่าวบดสับขาคุ้ยของเจ้านี่บ่าวบด
เนี่ย
มันจังแล้วเวียกทีเดียวเนาะ
กลับมาอย่างนั้นกลับมาอย่างเยี่ยมพระออดเจ้าน่ะ
ครับเข้ามาตอนแรกอย่างเยี่ยมป้าออดก็ได้
เยี่ยมป้าวป้าออดคลิปหนึ่งแต่ก็เยี่ยมป้าวอนคลิปหนึ่งแล้วก็ไปเลยล่ะ มาตอนแรกกับมาเห็ดอันโครงหลังคาเฮาอ่า
เดี๋ยวเอ๊ะ
เป็นยังตัว
สิดีไป
พอดีซ้ำนกเขาพอดีซ้ำเสาไม้ยุงขากล้องใหญ่ตูดตูดขากล้องไปทางนั้นอีกขากล้องตัวนี้
เบิ่งคอยเสียวขึ้นตั้งน้ำนี่อย่าเฮ็ดอย่าตูดอย่าตูด
อ่าโทษพี่น้องเลยโเขาไปทื่นตัวตัวบาดคักแน่นะนี่กินข้าวอิ่มแล้วก็ต้องทื่นก่อนอย่างมีเฮง
เอาไปนอนสูบยาอยู่ไหนบ่
แม่นคัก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 
ลองไฟใหม่มุ่งเด้อ
ปกติไฟใหม่มุกบ่พอทัน
ขาดได้มุ่ง
ป้า
เออเป็นหยังคือขาดนะครับ
ขาลายหูแท้มงยุ่งบ่เข้าบ่นะ
สบายฉีกบ่มุ่งนะคือขาด
เลยสมองตก
หึ
เนาะ
บ่
เป็นหยังซะน่ะ เอาอยู่ว่ามุ่งใหม่นะ
อ้าว
อยากได้อยู่บ่
อ้าวโตมีดอกไม้อยู่ถึงนะ
เอามีดอกไม้อยู่เทิง
มาล้างก่อน
เพื่อนเพื่อน
อยากได้มุ่งใหม่
เจ้าบอกเอาเสือโคก
เอามาไหม
พี่น้องเอ้ย
ไว้เสือ
ก็อีกสูบนะ
เพื่อนยันเพื่อนไว้เพื่อเพื่อมือเพื่อนจะซื้อ
จะสูบก็ได้สื่อนะเงินเขาให้เมื่อวาน
พอแพทย์หาสิ
อันนี้
นี่นะ
ซื้อมาตอนปลุกเพื่อนนั่นได้พี่น้องเอ้ยมุงนี่ขาดเบิดแล้วพุ่น
ใจขา ทางนะเว้นขา
มึงก็คอเอากู
แม่นเบิด
เอ้
ว่า
ยนอนหยอกกันภาษาผัวเมีย
มืออื่นนี่ขนาดเราพักผ่อนนอน
ทีมงานบัดมา อันนี้อยู่พี่น้องเอ้ยเนาะโอ้ยเอาโอเคพี่น้อง
จบคลิปนี้สิได้ไปแล้วเนาะพอลูกแพทย์
จบคลิปนี้ก็สิได้ออกไปอัปเดตป้าออสและก็ป้าวอนก่อน
ไปใส่
บอไปซื้อบอไปซื้อน้ำตาลให้คอยบอคอยสิลวกคอยสิลวกข้าวสังคูพับพวกคอยกินเนาะ
พอน้องแฟดก็ได้ กลับเข้ามาพุ่นแล้วน้ำตาลก็ได้
มาคอยสิไปซื้อเอาเองสะ
เจ้าสิไปซื้อเอาเอง
คอยสิไปซื้อนมมะลิเอาเนาะ
มุ่งเป็นหยังก็ขาดหลายแฮงแท้นี่
ข้างนั้นก็ขาดได้
เฮ็ดเฮ็ดเฮ็ดข้าวสมพูเนาะเธอเนาะ
บกกลางดีกว่าได้เฮ็ดแบบนี้
คอยสิไปซื้อนมมะลิสาวพันหนึ่ง
นุ่มมะลิ
อยู่นะถึงบุ
ใส่นุ่มมะลิบ่
ใส่นมมะลิเอา
ไหนเธอเคยบอก
ว่าจะรักกัน ถ้าไม่กี่วัน เธอก็กลับมาแปลฝัน
ห้องน้ำลายนะ
เจ็บแค้นเท่าไหร
ห้องปอมาเทิดได้
แต่ไม่รู้ทำอย่างไร อยากฆ่าเธอให้ตาย
เจ้าเอา
นะ
อ๋อสิถามเจ้าดี
อย่าอย่าอย่าถามนะ
ถามความจริงว่าเออ
กลัวก็จูดจะได้ แต่ก็ทำ
ถามว่าแบบ
อะไรไม่ได้ในเธอเคยบอก
ผมแก้มไปเถิดแน่สบาย
ว่า
เฮ็ดเพียงในนี่ไล่แล้วบ่ซื้อใหม่
อ่ะ เออเออ
เงินบ่จุบเงินบ่ท่านจุบอยากให้ซื้อไหมใจเรียบหมดก่อนเลยดิฮะ
จบยังสิบสี่พันนะ
อื
สิบสี่พันเงินสิบสามพันยังพันหนึ่งบ่จุบ
ม
เดี๋ยวว่างอดนั้น
เดี๋ยวก็โทรมาให้ได้เนาะ
อะ
เอาโอเคพี่น้องเดี๋ยวพอน้องแพทย์สิจบคลิปไปก่อนจะได้ก็ฝากกดไลค์
ให้ได้เงินก่อนให้ซื้อถึงเลขก่อนนะ
นั่งชิวดูดควันน่ะมันก็บ่เฮา
กดแชร์กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจพอน้องแพทย์ในเด้อพี่น้องเอ้ยเนาะ
สิจบคลิปบ่
แม่นโอเคพี่น้องก่อนอื่นก็ขอกล่าวคำว่าสบายดีและสวัสดีเด้อพ่อแม่พี่น้องอยู่ดีมีแฮงเบิดสุขุสุขคนสมัยดี
อะข้อยก็จะได้จบคลิปคือกัน
ใส่เงินนะเฮาสิไปซื้อนี่
ข้อยสิจบคลิปก่อนเด้อโต๊ะ
บายไอ้บอส ขอได้พูละสิบพันนะ
ฮะ บ่บ่ข้อยสิจบคลิปก่อน
น่ะเอ้เขาไปกี่ตัวเอาเงินเนาะ
ข้อย อ้าวพี่น้องเอ้ยคลิปนี้ก็ได้สิได้จบคลิปอยู่ในคลิปนี้ล่ะ สิไปเยี่ยมเพื่อนชานป้าออดซักก่อน พี่น้องปล่อยให้ไอ้เทิดกับสาวใบพักผ่อน
ไปแล้วแหละ เอาสิไปซื้อกระเทยเนาะ
อื
ซื้อรถดักกระเทยเนาะ
ม เนาะพอลูกแพทย์
ฮะเอ้าสบายดี
แข็งเนาะ
สิไปน้ำอยู่ว่าเยี่ยมป้าออดเนี่ย
พี่น้องเนาะ โดยกำลังสิไปมาวัดปะ
พ่อแพทย์
ฮะ
โดย
ขอได้เงินนะสิไปซื้อนี่
โอ้ยขอแต่เงินน้ำอ้ายกับบกเงินกับบ่มีแล้ว
อ้าวเมียจะเป็นแขกแล้วอะ
โอ้
เงินไม่ได้อึด
ยอ้ายซื้อของมาฝากจุมือยังขอน้ำอ้ายอยู่นี่น่ะ
อ้าวพี่น้องเอ้ยโอเค
อ้ายบ่ซื้อเด้อ
คลิปนี้ก็ได้
จักขนมกับจักข้าวจะขอบจากโค
บ่ได้มีหยังหลายจบซำนี้ก่อน
เอาสิ
ซื้อมาจุมือ.